ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้ใครๆเขาก็ว่าสมน้ำหน้า
สมน้ำสมเนื้อครับท่าน
สมน้ำสมเนื้อก็ดีเพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ขี่กันมาตั้งนานแล้ว
สีครับ
โอ้ เขาสีกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้วแล้วก็เจ้าสาวเนี่ยก็ขมขื่นกับเจ้าสาวเฮ้ย ตอนนี้ เจ้าสาว ก็ได้ท้องแล้ว
คนละอาย ได้ทองเป็นค่าสินสอด
อย่าประมาทกับกระดาษแค่แผ่นเดียว เจาะจง Double A กระดาษ Double คุณภาพเพื่องานที่ราบรื่น